สวัสดีค่ะ ครูศรีนะคะจากแสนดีโยคะค่ะ วันนี้คุณครูจะมาชวนผู้สูงวัยมาฝึกโยคะไปด้วยกันนะคะ เพียงแค่ทุกท่านมีเก้าอี้ที่บ้านหนึ่งตัวแบบนี้นะคะ ก็สามารถฝึกโยคะไปกับคุณครูได้เลยค่ะ ไม่ว่าท่านจะมีอาการปวดเข่าปวดหลังปวดแขนขา ก็สามารถฝึกโยคะไปด้วยกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วค่ะ นั่งที่เก้าอี้ให้สบายและยืดหลังให้ยาวไว้ มือสองข้างวางไว้ที่หน้าขาหรือต้นขาเราได้นะคะ หายใจเข้าลึกๆผ่านทางรูจมูกของเราทั้งสองข้าง หายใจออกยาวๆช้าๆผ่านทางรูจมูกของเราเช่นเดียวกัน หายใจเข้าลึกๆผ่านทางรูจมูกค่ะ หายใจออกยาวๆ อีกหนึ่งครั้งหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ หายใจเข้ายืดอกเงยหน้าคอยืดตึงๆ หายใจออกให้เรากดคางก้มหน้าลง หายใจเข้ายืดอกยืดคางให้ตึงเงยหน้า หายใจออกกดคางก้มหน้าลง หายใจเข้าเงยหน้าคอยืดตึงๆ หายใจออกกดคางก้มหน้าลง กลับมาตรงกลางหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกหันหน้าไปด้านขวา กลับมาตรงกลางหายใจเข้า หายใจออกหันหน้าไปด้านซ้าย ไปให้คอเราตึงแล้วก็พอนะคะ หันหน้ากลับมาตรงกลางหายใจเข้า หายใจออกหันหน้าไปด้านขวา หายใจเข้ากลับมาตรงกลาง หายใจออกหันหน้าไปด้านซ้าย หายใจเข้ากลับมาตรงกลาง หายใจออกหันหน้าไปด้านขวา หายใจเข้าหันหน้ากลับมาตรงกลาง หายใจออกหันหน้าไปด้านซ้าย กลับมาตรงกลาง หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ และทีนี้ให้เรายกแขนด้านขวาของเราขึ้นมาแนบหูเราไว้นะคะ เอามือขวาของเราแตะเบาๆที่หูซ้ายและดึงศีรษะเอียงมาทางด้านขวาจนเรารู้สึกตึงที่คอ แล้วค่อยๆเงยหน้าขึ้นมามองเพดานจนเราตึงแล้วค้างไว้ หายใจเข้าออกเราจะค้างไว้สัก3ลมหายใจเข้าออกของเรานะคะ 1 2 3 หายใจเข้าดึงศีรษะกลับขึ้นมา หายใจออกลดมือลง หายใจเข้ายกแขนซ้ายขึ้นมาแนบหู เอามือซ้ายแตะเบาๆที่หูขวา หายใจออกให้เราดึงศีรษะเอียงไปด้านขวาจนเราตึงที่คอแล้วเงยหน้าขึ้นมามองเพดาน หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ ค้างไว้ 1 2 3 หายใจเข้าดึงศีรษะกลับขึ้นมา หายใจออกให้เราผ่อนคลายลดมือลง เหยียดแขนสองข้างออกไปด้านหน้าให้แขนตึงเลยนะคะ ตึงมาจนถึงหัวไหล่เลยนะ แล้วให้เราพับนิ้วหัวแม่มือเข้ามาก่อนแล้วกำมือให้แน่นเลยนะคะ แขนตึงไหล่ตึง หมุนข้อมือค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10หมุนกลับนะคะ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1ค่อยๆคลายลดมือลงช้าๆหายใจออกหายใจเข้ายืดแขนขึ้นมาให้สูงจนแขนตึงศอกตึงไว้เอามือชิดติดกัน หายใจออกลดมือลง หายใจเข้ายืดแขนขึ้นมาให้สูงศอกตึงมือชิดติดกันได้ชิดหายใจออกลดมือลง หายใจเข้ายืดแขนขึ้นมาให้สูงไหวศอกตึงมือชิดติดกัน หายใจออกลดมือลงทีนี้เราจะเอามือซ้ายนะคะจับไว้ที่หัวเข่าขวาเราแล้วยกแขนด้านขวาขึ้นมาให้ศอกตึงหายใจลึกๆหายใจออกยืดสี่ข้างขวา ตึงสี่ข้างแล้วเงยหน้ามองเพดานค้างไว้ หายใจเข้าออก1 2 3กลับมาตรงกลางหายใจเข้า หายใจออกให้เราลดมือลงมือขวาของเราจับเข่าซ้ายให้ดีหายใจเข้ายกแขนซ้ายขึ้นมาแนบหูศอกตึงหายใจออกยืดสี่ข้างซ้าย ตึงแล้วเงยหน้ามองเพดานค้างไว้ หายใจเข้าออก1 2 3หายใจเข้าดึงกลับขึ้นมาหายใจออกลดมือลงมือสองข้างจับไว้ที่เก้าอี้เราขอบเก้าอี้เรานะคะขาขวายืดออกมาด้านหน้าให้ตรงเลยนะคะหายใจเข้าไขว้เท้าขวาหรือกดปลายเท้าชี้ไปจนหัวเข่าหลังเท้าข้อเท้าตึง หายใจออกกระดกปลายเท้าและดันฝ่าเท้าส้นเท้าออกไป หายใจเข้าไขว้เท้าชี้ไปด้านหน้า กระดกปลายเท้าไว้หายใจออกไขว้เท้าชี้ไปด้านหน้าหายใจเข้า กระดกปลายเท้าดันฝ่าเท้าส้นเท้าออกไปหายใจออกหมุนข้อเท้าค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10หมุนกลับค่ะ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1กลับมาตรงกลางลดเท้าเหยียดขาซ้ายออกไปด้านหน้าให้ตึงแล้วกดปลายเท้าชี้ไปด้านหน้าหายใจลึกๆหายใจกระดกปลายเท้าและดันฝ่าเท้าส้นเท้าออกไปให้น่องตึงหายใจเข้าปลายเท้าชี้ไปด้านหน้าให้เข่าตึง กระดกปลายเท้าหายใจออกดันฝ่าเท้าส้นเท้าออกไปให้น่องตึงหายใจเข้าปลายเท้าชี้ไปด้านหน้าให้เข่าตึง หายใจออกกระดกปลายเท้าดันฝ่าเท้าส้นเท้าขึ้นไปให้น่องตึง ให้เราค่อยๆหมุนข้อเท้าค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 หมุนกลับค่ะ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 ค่อยๆลดเท้าลงมาช้าๆหายใจเข้าลึกๆวางมือไว้ที่หน้าขาหายใจออกให้เราค่อยๆผ่อนคลายหลับตาลงช้าๆสูดลมหายใจเข้าลึกๆผ่านทางรูจมูกของเรา หายใจออกยาวๆหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆสูดลมหายใจเข้าลึกๆค่ะ หายใจออกยาวๆค่อยๆลืมตาขึ้นมาช้าๆขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะถ้าฝึกแล้วดีนะคะลองฝึกบ่อยๆฝึกซ้ำๆกันไปได้นะคะขอบคุณค่ะแล้วเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ